วันนี้มีพริกหยวกจ้า คนใจดีก็ให้มา
ผัดพริกหยวก พริกหยวกคนใจดีก็ให้มา กระเทียมสับ ที่จะใส่ไก่ อกไก่ พริกหยวก น้ำเปล่านิดนึง
ซอสอเนกประสงค์เชฟคิส ขวดเดียวเอาอยู่ว่าซ่าน
น้ำตาลทราย อบให้พริกสุกซะหน่อย
พริกหยวกของเราก็สุกแล้ว สุดท้ายพี่ติ๊กจะใส่ต้นหอม แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า กินได้